เคยมีคนสัมภาษณ์เฮนรี่ฟอร์ดค่ะว่าถ้าโลกหน้ามีจริงให้เขานำสิ่งติดตัวไปได้หนึ่งอย่างเขาจะนำอะไรไปด้วย รู้ไหมคะว่าเขาตอบว่าอะไร เขาตอบอย่างชัดเจนและรวดเร็วว่า ผมจะพาภรรยาของผมไปด้วย เพราะว่าผมมีเธอ ผมถึงสำเร็จในวันนี้ เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าทุกๆความสำเร็จนะคะของคนที่เป็น successor คนดังอย่างเช่นเฮนรี่ฟอร์ด วอร์เรน บัฟเฟ่ต์ บิลเกต มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก เขามีคู่ชีวิตที่ดีนะคะ คู่ชีวิตที่ดีเป็นประตูด่านแรกที่จะนำพาให้คุณไปสู่ความสำเร็จของเป้าหมายของคุณ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเมื่อคุณมีคนที่อยู่ใกล้ๆคุณ คอยรับฟัง คอย support คุณ มองสิ่งดีๆร่วมกัน และเชื่อมั่นว่าคุณจะสำเร็จ คุณก็จะสำเร็จอย่างแน่นอน และครูไนซ์มีสามเทคนิค ที่เขียน มาสเตอร์ลิสต์ อย่างไรให้ได้ผลค่ะ มาสเตอร์ลิสต์ คู่ชีวิตคือการเขียน list คู่ชีวิตที่คุณปรารถนา เขียนแบบที่คุณไม่ลังเลสงสัย เขียนแบบที่คุณเชื่อและมั่นใจว่าคุณคู่ควรกับคนคนนั้น ข้อแรก พลังงานตอนที่คุณเขียนจะต้องเป็นบวกและผ่อนคลายค่ะ เมื่อคุณเขียนด้วยอารมณ์ที่เป็นบวก เชื่อ คุณก็จะเขียน list มาได้จากใจของคุณ ข้อที่สอง แบ่งการเขียนเป็นสองฝั่งค่ะ ฝั่งด้านซ้ายมือเป็นฝั่งที่จะต้องเป็นคุณสมบัติที่คุณอยากให้เขามี ถ้าไม่มีไม่ได้ ส่วนด้านขวามืออีกฝั่ง ให้เขียนคุณสมบัติที่ถ้ามีก็ดี ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพื่อที่จะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น และข้อที่สาม ดู list ที่คุณเขียนทั้งหมดด้วยรอยยิ้มและมีความสุขค่ะ หลังจากนั้นออกไปทำอะไรที่คุณมีความสุขนะคะ ปล่อยวางผลลัพธ์แล้วเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าคนที่คุณเขียนที่คุณเสกสร้างใน list นี้จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณในไม่ช้าอย่างแน่นอน คีย์สำคัญที่สุดของการใช้กฎแรงดึงดูดคือการลงมือทำ เชื่อมั่นให้สุดหัวใจ แล้วปล่อยวางผลลัพธ์ค่ะ เมื่อนั้นนะคะ คุณจะมีความรักที่ดีและมีความสุข ขอให้คุณพบคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมนะคะ ครูไนซ์เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ ให้คุณมีความรักที่ดีและมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านใดสนใจลงเรียนคอร์สออนไลน์ ดึงดูดคู่ชีวิตง่ายๆด้วยตัวคุณเอง เป็นกรุ๊ปปิด วี ไอ พี ที่คุณสามารถเรียนได้อย่างสะดวกทุกที่ทุกเวลาทั่วโลกค่ะ และสามารถฟังย้อนหลังกี่ครั้งก็ได้ แล้วมาเจอกันในคลาสนะคะ ขอบคุณค่ะ